โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะสอน แนะนำนะครับ จะแนะนำการใช้ Digital Slide นะครับ Digital Slide คืออะไร Digital Slide ก็คือ เป็นสไลด์ตัวอย่าง เนื้อเยื่อนะครับ ที่เราจะ เรียนในเรื่อง Animal Tissue นะครับ หรือว่าเนื้อเยื่อสัตว์ ซึ่งปกติเนี่ยเราจะดูเนื้อเยื่อหรือว่าศึกษาเนื้อเยื่อภายใต้กล้องจุลทรรศน์ใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้มันมี เว็บไซต์ออนไลน์ที่เราสามารถ ดูเนื้อเยื่อผ่านทางเว็บไซต์ได้นะครับ เราจะเรียกว่า Digital Slide เนาะ นี่จากลิงก์นะครับที่ผม ได้ ให้พวกเราไว้นะครับ ได้โพสต์ให้ในลิงก์ lab นะครับ Animal Tissue นี้เนี่ย ก็ให้เราในนี้ก็จะมี หัวข้อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Talk Lab แนะนำการใช้แล้วก็เนื้อหาปฏิบัติการนะครับ ให้เรา คลิกที่คำแนะนำการใช้ Digital Slide นะครับ แล้วก็เปิด ให้เต็มจอนะครับทีนี้มันก็จะมีลิงก์ Digital Slide นะครับ อันนี้ที่เป็น Virtual Slide List อันนี้นะครับ แล้วก็เราก็กดเข้าไป นะครับ พอกดเข้าไปเนี่ยครับใน Virtual Slide List มันก็จะมีตัวอย่าง สไลด์ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ว่าหัวข้อที่เราเรียนเนี่ยมันก็มี epithelial tissue ใช่ไหมครับ มี connective tissue มีส่วนที่เป็นอะไรอีก muscle แล้วก็ส่วนที่เป็น อันนี้ peripheral nerve นะครับ แล้วก็มีส่วน central nervous system นะ ให้เราเลือกนะครับหลักๆที่ผมจะสอนจะเป็น epithelium tissue กับ connective tissue เนาะลองเลือกที่ epithelium tissue ก่อน แล้วก็กด apply นะครับ มันก็จะได้ตัวอย่าง สไลด์ของ epithelium tissue นะครับ นั้นลองเรากดที่จริงๆ digital slide มี 2 แบบแบบ web scope นะครับ อันนี้ใช้ดูในเว็บกับ image scope อันนี้จะต้องติดตั้งโปรแกรมนะครับ เพื่อความสะดวกเนาะ เราใช้ เฉพาะ image scope ก็พอนะครับ ก็คือให้เราคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ คลิกขวาดีกว่าเนาะคลิกตรงนี้ก็ได้ ปุ๊บพอคลิกเสร็จปุ๊บ เนาะเราเนื่องจากตัว Digital Slide เนี่ยมันจะใช้ Adobe Flash Player นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครที่เพิ่งใช้ครั้งแรกมันจะถูกบล็อกไว้นะครับ เนาะดังนั้นให้เราปลดบล็อกก่อนโดยมาที่มุมตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ มันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็กด ไปที่ manage แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดนะครับ คลิก อีกทีหนึ่งแล้วกด allow นะครับ ทีนี้ เราก็จะเห็น รอสักครู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสไลด์นะครับแต่กี้ผมเลือกอะไรเอ่ยตัวอย่าง small intestine ลำไส้เล็กนะครับ ซึ่งใน small intestine เราก็จะดู simple columnar epithelium ใช่ไหมครับอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเนื้อเยื่อลำไส้เล็ก small intestine นะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกซูมได้นะครับ เหมือนกันที่เราใช้ adjustment นะครับ ทั้ง coarse แล้วก็ fine adjustment กดกำลังขยายได้นะครับ ส่วน panel ตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือเหมือนกับเราจะเลือกบริเวณตัวอย่างที่เราจะเลือกว่าจะดูตรงไหนนะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่น หรือไม่เราก็ใช้เมาส์ก็ได้นะครับ ลูกกลิ้งเมาส์เนี่ยคลิกเข้าคลิกออกมันก็จะซูมได้เช่นเดียวกัน หรือกดเครื่องหมายบวกที่แป้นพิมพ์ก็ได้โอเคเนาะอ่ะเวลาดูเนี่ยครับเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเนื้อเยื่ออันนี้มันเนื้อเยื่อทั้งลำไส้เล็กอะถ้าเราจะดู epithelium นะครับ เราก็ต้องดูบริเวณที่เป็น epithelium tissue นะครับ ที่อยู่ข้างในมันจะอยู่บริเวณนี้ epithelium tissue อยู่ติดกับลูเมนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องขยายเฉพาะส่วนที่เราจะดูนะครับค่อยๆขยายไปอันนี้คือลูเมนเนาะอันนี้คือ epithelium tissue ใช่ไหมครับขยายไปอีกปึ๊บรอสักแป๊บหนึ่งโอเคเนาะโอเคอ่ะอันนี้เราก็จะเห็น epithelium tissue นะครับมาที่เรียงกันเป็นแถว อันนี้ก็จะเป็น simple columnar epithelium ใช่ไหมครับ โอเค อันนี้ก็คือถ้าเราจะดู digital slide จากลิงก์นะครับ แต่ทีนี้ในเนื้อหาที่ผมให้พวกเราไปดูนะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่น epithelium tissue เนาะแล้วก็เปิดให้เต็มจอนะครับตรงตำแหน่งที่เป็นเนื้อเยื่อสมมติตัวอย่างเช่นเดี๋ยวขอเลื่อนหน้าตรงนี้ตรง epithelium tissue นะครับ ตรงนี้ผมได้ให้ลิงก์ของ Digital Slide ไว้แล้วนะครับ เราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลย มันก็จะมาในตำแหน่งที่เป็น Digital Slide นะครับ ถ้าใช้แล้วมันไม่ขึ้นนะครับ ให้คลิกตรงนี้แล้วก็กด allow ก่อน ทีนี้เราก็จะได้ Digital Slide เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นจะเข้าทางไหนก็ได้นะครับ โอเคนะครับ